ณจุดนี้
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน OFFlCAL ครับ
แต่ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซีเพิ่นก็คอยแต่ด่า เพิ่นก็คอยแต่ด่าว่า
แม่หน่อยเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องครู
แม่หน่อยกับพ่อเอกเป็นหยังคือบ่พาน้องไป
วราภรณ์คือครูหยังที่อยู่
ลืมบุญคุณล่ะบ่ข้าวแดงแกงร้อนเพิ่นให้กินจั่งซี้นะแม่หน่อยอึดอัดแฮงแม่หน่อยบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแม่นจ้ะเรื่องนี้บ่จบจักเทื่อแชตมาหาแม่หน่อยแชตมาว่าแม่หน่อยจน
เออแบบนี้ก็มีอีกแล้วบ่
ไปเล่นอยู่อุบลเพิ่นคือบ่ไป
ว่า ไปเล่นอยู่อุบลคือบ่พาน้องไป เป็นหยังลืมคุณล่ะบ่ลืมคุณคนที่เพิ่นช่วยดันล่ะบ่ช่วงที่น้องลำซิ่งคุณครูนภาพรก็เข้ามาอยู่จ้ะเข้ามาหาน้องอยู่แต่ว่าช่วงนั้นน้องตกทุกข์ได้ยากเป็นหยังในใจแม่หน่อยแม่หน่อยอยากเว้าแรงว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ใส่ใจตอนนั้นอันนี้อาจสิเว้าแรงอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าแม่หน่อยเครียดแรงเรื่องนี้
อืม
คือมันมีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆมีดันขึ้นมาเรื่อยๆว่าเป็นหยังน้องแม่หน่อยคือบ่พาน้องไปแม่หน่อยคือบ่พาน้องไป
คนที่บ่หวังดี
หลายแรงจ้ะเรื่องนี้
บ่แม่นคนบ่หวังดีดอกพ่อ เป็นแบบเขาอยากให้ไปอยากให้ไปไหว้ แต่ว่าคือความหมาย
คือเราบ่ทันได้มีโอกาสน่ะจ้ะสิพาน้องไปอยู่แต่ว่าเวลาและโอกาสมันยังบ่ทันได้มีคือแสดงเสร็จน้องก็ต้องมานอนมาพักผ่อนถ้าสิพาน้องไปเลยจั่งซี้น้องก็บ่ได้มีเวลาพักผ่อนจั่งซี้ถ้าเสียงบ่มีก็ยากอีก
อืม
แม่หน่อยยังบังคับต้องบังคับให้อุ๋งอิ๋งนี่นอนนอนหลายหลายนอนนอนให้ได้หลายหลายเพราะว่าน้องต้องแสดงทุกมื้อใช้เสียงทุกมื้อเวลาสิไปทางใดจั่งซี้หรือว่าน้องอยากไปทางใดแม่หน่อยยังแทบบ่อยากให้น้องไปเลยเพราะอยากให้พักผ่อนหลายหลายแม่หน่อยก็ยากหลายนำเรื่องนี้ แชตเข้ามาหาพ่อเอกแชตมาหาแม่หน่อยแชตมาหาน้องมาจากเมืองนอกก็มีเดะจากต่างประเทศก็มีว่าเป็นหยังคือบ่พาน้องไปเป็นหยังจั่งซั้นจั่งซี้คือมาโทษแม่หน่อยผู้เดียวอะมาน้องมาแล้วมาดะมาดังแล้วก็ลืม
อ่ะเสียเสียอธิบายให้ฟังครับแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคือต้องเข้าใจบริบทในการทำหน้าที่ในเรามีงานทุกวันเนาะในตอนนี้แล้วก็จังเอาผมนุ่มโจถือว่าต้นสังกัดก็ได้อ่ะถือว่าพ่อเนี่ยก็ถือว่าขอบคุณแท่นครูนิพาพรที่ผ่านมาก็แล้วกันถามว่าครูครูยังก่อนถือว่า
นภาพร
นภาพรนะครับถือว่าทรงต้นกล้านะครับทรงต้นกล้าก็มีวันนั้นแหละอีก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 หนึ่งช่วงมีวันนั้นถึงมีวันนี้นะครับเท่ากับถือว่าขอบคุณกราบขอบพระคุณแต่ว่าแฟนคลับครับอุ๋งอิ๋งไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปบ่แม่นว่านี่ละคุณหรือบ่ได้มองว่าครูไม่มีพระคุณมีอยู่แต่ว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่มีเนาะเรากับพี่น้องจะเฝ้าตีไปว่ายังไม่ไปหาครูแสดงว่าอุ๋งอิ๋งเป็นคนบ่ดีติไม่ใช่แบบนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าครูเป็นยังไงยังบ่สำบายอยู่เนาะเจ้าในก็ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยนะครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับคุณครูครับเนาะจะได้ก็ถือว่าเพิ่นก็ยังเป็นครูที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับส่งทำให้มีถึงทุกวันนี้แต่ว่าแฟนคลับบางคนก็คือมีแต่อยากให้อุ้งอิงไปหาอยากอุ้งอิงไปหาแต่อุ้งอิงไม่ได้ไปแล้วเพิ่นก็ว่าบ่แม่น้อย
ว่า เพิ่นก็ว่าว่าเป็นหยังลืมคุณเนรคุณบ่
โอ้ย
ไอ้คำว่าเนรคุณนี่มันมันจุกอยู่ในใจตลอดเลยจ้ะคำว่าเนรคุณ
อย่าถึงขั้นนั้นเถอะเนาะนะครับ ต้องเข้าใจบริบทในการทำงานตรงนี้นะคือแม่หน่อยว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าไป ศิลปินนะครับกลางวันแต่ละมื้อนี่แทบสิ ว่าพักผ่อนก็ยังหน่อยก็ต้องการการพักผ่อนนะ นะครับเดี๋ยวโอกาสดีๆเดี๋ยวพอพาไปก็ได้บ่ยากถ้าเราไปเล่นใกล้ๆจริงๆอ่าที่พักผ่อนกันเต็มที่ก็เดี๋ยวจังสิพาไป เนาะ นะครับเอาพ่อเอกมีเรื่องไหนอีกวะ
ก็
พี่น้องสองหมื่นคนตอนนี้
บ่มี บ่มีแล้วครับตอนนี้ก็สบายใจแล้วล่ะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็บ่มีเรื่องหยังแล้วครับเรื่อง ที่อย่างที่เว้าไปนะครับ
อืม
เรื่องอุ๋งอิ๋งกับพ่อเอกนี่ก็พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงน่ะก็ให้มันจบเถาะค่ะ คือบ่ได้มีอิหยังหลาย ก็คือพ่อ
ตัดออกซะ
เพิ่นก็แม่นจ้ะเพิ่นก็อยู่นำกันจั่งซี้มาตั้งแต่ยังบ่ทันได้
แต่ก่อนก็อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะครับนอนอยู่เถียงนาก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
เข้ามาในวงแต่อยู่ในเถียงนาพู้นเพิ่นก็ดูแลอุ๋งอิ๋งมาตลอดแบบนี้ตลอด
เออ เออนอนอยู่น้ำงัว
แม่น้อยก็บ่ได้คิดว่าเป็นแนวอื่นจั่งซี้นะ
ครับ
อุ๋งอิ๋งก็รักพ่อเอกคือพ่อ พ่อเอกก็สังเกตเบิ่งพ่อเอกยังแทบสิบ่อยากใกล้น้องเลยเพราะย้านถูกดราม่า
อื
เข้ามาในเต็นท์ก็บ่อยากเข้า
มอืมอืม
แม่น
โอ้เนาะลังเทียเห็นลังเทียลังเทียก็ อาจจะอดคิดว่าได้
จ้า
ครับฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องครับได้เห็นหัวใจแล้วคือจังนุ่มโจนี่แหละเปรียบถึงว่าถ้าใครได้ดูรายการ ทูเดย์ยังก่อนแซบโชว์ยังก่อนคุยแซบโชว์วันนั้นได้เห็นผมเบานะครับพี่น้องสองหมื่นคนในตอนนี้ครับผมขอบอกอีกครั้งว่าเหมือนผมอันนี้ตัวผมนะครับ เหมือนผมเล่นอยู่กับลูกทีม แม้กระทั่งศิลปินผู้หญิง วันนั้นผมพูดไปแล้วนะครับแล้วผมตั้งปณิธาน กับเจ้าของมันแต่ได้ว่า ศิลปินในวง เข้ามาสมภารกินไก่วัด ผมไม่ทำแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ บ่เกิดกับผมจนฮอดมือตายเลย นะครับผมขอพูดอยู่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วกันครับเรื่องนี้ สั่งสั่นก็คือเห็นว่านางเอกงามๆโดยเห็นผมไปพูดกันนะหรือยิ่งผมไปกับลูกบางครั้งนี่ตะกี้มันมีคนคิดไหมไม่หน่อย เออคิดว่าเออผมเออจังสันเดี๋ยวไอ้คอมเมนต์ที่ไม่ดีตอนนั้นน่ะแต่มันมีตอนนั้นน่ะจนผมถามว่าผมมีอารมณ์อยู่คือกันอยู่ครับแต่ว่าผมก็ต้อง drop drop อารมณ์มันจะของโอ้ยสับกูศาสตร์มันกับผมมีความหมายกับซุมมื้อนี้ เออ เพราะว่า ชีวิตนะครับผมตั้งปณิธานไว้แล้วว่า ผมมากินไก่วัดถึงแม้นางเอกสิบ่งามระดับโลกปานใดก็ตามแต่อันนี้ผมบอกให้เลยครับจนลมหายใจครับเรื่องนี้ไม่เกิดกับผมแน่นอนครับว่าสมภารกินไก่วัดลูกทีมลูกก็คือลูกลูกทีมคือลูกทีมครับให้ตัดออก นะครับปกติผมจะไม่พูดเรื่องนี้ ผมพูดกับเมียผมเท่านั้นครับก่อนที่ผมมาเป็นผู้บริหาร ก่อนที่จะผมตัดมาตัดสินใจเป็นผู้บริหารอย่างเต็มตัวร้อยเปอร์เซ็นต์บอกกับซอนุชว่าไอ้ซอนุชสบายใจเลยศิลปินในวงหรือลูกทีมในวง นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
คุณแม่ครับ
เอาจะในกับฝากถึงแฟนๆสาวน้อยเพชรแพงมือนี้ก็ถือว่าได้พูดได้คุยได้เคลียร์กันแล้วนะครับ พี่น้องก็ได้สบายใจ นะครับพ่อเอกแม่หน่อยอีหล่าก็จะสบายใจขึ้นแต่ว่าต่อไปนี้มันก็จะมีคือเก่าเพราะว่าเรายังยืนอยู่ท่ามกลางสาธารณชนนอกจาก เฮามอดจากโทรศัพท์หรือออกจากวงการโซเชียล ให้เฮากองเชียร์ให้เฮาเอามาไล่แม่เฮา เบิ่งเฮาเบิ่งคลิปเฮา หาข้าวสู่เฮากินนี่แหละ นี่แหละคนที่เฮาต้องแค่เพิ่น คนที่เฮาต้องดูแลแค่แค่หัวใจซึ่งกันและกันแต่ว่าไอ้ที่มันคอมเมนต์ไม่ดี กูเฮ็ดดีอยู่เบิดปี มึงก็ว่ากูบ่ดีแล้วกูก็ซัวอยู่เบิดปีจังซั่นแหล้วสำหรับมึงเนี่ยสำหรับมึงที่คิดไม่ดีกับกูนี่ผมดีคำนี้ครับบางครั้งผมไม่ได้โลกสวยเสมอไปครับแต่ว่าผมสิตรรกะยืนยืนยืนอยู่ด้วยเหตุและผลครับและกับสี่ประสบการณ์ที่ผมยืนอยู่กับโลกโซเชียลครับ เพราะว่ามันมีแม่โลกโซเชียลมันเป็นแบบนี้จริง แม่หน่อยเสียดีไปได้ก็เหลี่ยมยำยำมาพ่อเอกเจ้าสิรอไปได้เจ้าสิห่มผ้าเหลืองมานี่เขาก็ว่าให้เจ้าสันคนมันสิว่ามันก็สร้างยศเสื้อปลอมมา แม่นบ่ล่ะมันก็ไปคอมเมนต์มาให้เจ้าตัวเนี่ยฉะนั้นคือทุกคนก็ต้องเพื่อใจทำใจนั้นตรงนี้นะ อ่าว่าโลกโซเชียลมันเป็นแบบนี้จริง เนาะมื้อนี้ก็ได้ระบายแล้วได้พูดได้คุยได้เคลียร์แล้วคือสิบ่มีอย่างอีกน้องพี่น้องครับสองหมื่นคนในตอนนี้ครับ ต่อไปนะครับรายการอยากคุยอยากเคลียร์กับสิมือนะ
ขอบคุณทุกการติดตามกับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
จะมีเหตุการณ์เฮียกะ บ่แน่ครับรถแห่ครับมีประเด็นอยู่รถแห่เดี๋ยวโอกาสดีๆมื้ออื่นมื้อผมสิมานั่งบอกว่ารถแห่หน่วยหนึ่ง
สำหรับคลิปนี้ครับ เปิดใจครับเคลียร์ครับระหว่าง
รถแห่หน่วยสองอะไรยังไง
แม่หน่อยและเดอะบายครับพ่อเอกครับอุ๋งอิงบอสโจครับ
นะครับหรือเรื่องเล่าต่างๆ สิ่งที่มันเกิดภายในวงในตอนนี้อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวอาจจะมาบอกสู่ฟัง
ได้พูดคุยกับเอฟ ซี ครับไลฟ์สด
บ่แม่น
เปิดประเด็นครับอยากคุยอยากเคลียร์ครับผม
อยากคุยอยากเคลียร์อยากมานั่งเบาเพื่อให้เป็นสะดังดราม่าแล้วมาหากระแสมาแบบนั้นไม่มี
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับไม่ข้ามโฆษณา
รายการนี้ นะครับ ถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นค่อยมาเลยครับอย่าคุยอย่าเคลียร์นะครับ รายการนี้ค่อยมา
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ